วันนี้หมิวพาทุกคนมารู้จักกับเหล่าครีเอเตอร์ของคนไทย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ZEPETOR THAILAND ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมิวพาทุกคนมารู้จักกับเหล่าครีเอเตอร์ของคนไทย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ZEPETOR THAILAND ค่ะ ใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีผู้เล่นหลากหลายประเทศมาก และมีครีเอเตอร์ชื่อดังเยอะมากมายเลยนะคะ ในแต่ละประเทศ วันนี้หมิวก็เลยรวบรวมของคนไทยมานะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ว่ามีใครบ้างและอยากจะบอกว่าคนไทยเรามีฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ZEPETOR เนี่ยคืออะไร ZEPETOR ก็คือบัญชีของเหล่าครีเอเตอร์นะคะ ที่มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์ สายไอเทม และสายแผนที่ค่ะ ที่ทาง ZEPETO เนี่ยได้ทำการตรวจสอบและได้มอบเครื่องหมายยืนยันของเกมนะคะ ให้เหล่าครีเอเตอร์นะคะ หรือจะมีบางคนที่เรียกว่าเครื่องหมายติ๊กถูกทางการนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันที่สายแรกค่ะ สายแรกก็คือสายคอนเทนต์นะคะ สายคอนเทนต์จะมีทั้งหมด 13 ท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 13 ท่านเนี่ยมีใครบ้าง เริ่มที่คนแรกนะคะ ชื่อว่าคุณพิมพ์ คุณพิมพ์เขาเป็นคนกัมพูชานะคะ ไม่ใช่คนไทย ซึ่งหมิวก็เลยคิดว่าในเมื่อเขาพูดไทยได้หมิวก็เลยขอเอามาในเป็นคนไทยละกันนะคะ คนต่อไปคนที่สองชื่อว่าคุณอีฟ คนที่สามคุณโอนัว
โอ้ยคนอย่างเธอมันช่างมันแบ๊วแบ๊วน่ารักจนฉันไม่อยากจะเห็นแล้วแล้วเธอแบ๊วทั้งวันทั้งคืนไม่
คนที่สี่คุณฮารุ คนที่ห้าคุณเมย์ คนที่ 6 ก็คือหมิวเองนะคะ คือหมิวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับเหมือนกัน
เธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก ก็อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลาย
คนที่ 7 นะคะ คุณแบม คนที่ 8 คุณพี คนที่ 9 คุณเคียว คนที่ 10 คุณเอก
คนใดลูกคนใด
คนนั้นก็พอ
คนที่ 11 คุณปอน คนที่ 12 คุณซี และคนที่ 13 คุณบังเอิญค่ะ
มาแล้วมาแล้วทุกคนว้าวตัวดี ใช่จริงๆด้วย กลุ่มโจรสลัดที่ปกป้องเมืองของเรา กลุ่มโจรสลัดอัศวิน เธอรู้ไหมว่าในห้องเนี่ยมีคนเบียวเยอะมากอ๋อจริงเหรอ เพราะฉะนั้นเธอคบเพื่อนระวังระวังหน่อยนะ ไม่ได้จะเจอคนเบียวนะอ๋อโอเค
และทั้ง 13 ท่านนะคะ ก็เป็น ZEPETOR สายคอนเทนต์ที่มีการทำคอนเทนต์ในสไตล์ของตัวเอง บางท่านนะคะยังมีการทำไอเทมและแผนที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ต่อไปเป็น ZEPETOR สายไอเทมค่ะ ก็มีทั้งหมด 1 ท่านนะคะครีเอเตอร์คนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือคุณน็อตค่ะ คุณน็อตเป็นครีเอเตอร์สายไอเทมนะคะ ชื่อดังของไทยเลยนะคะ ก็จะมีการทำไอเทมที่มีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามเทศกาลประเพณีของไทยนะคะต่างๆ ใครที่สนใจนะคะสามารถไปเลือกชมได้เลยนะคะ และสุดท้ายเป็น ZEPETOR สายแผนที่ค่ะ มีคนเดียวนะคะก็คือคุณชอนค่ะ ของคุณชอนนะคะจะสร้าง map มีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็น map กระโดดหรืออย่างอื่นนะคะ ใครที่ชอบไปเที่ยว map สามารถไปเยี่ยมชม map ได้นะคะ และคุณชอนได้เป็นครีเอเตอร์ยอดนิยมของทาง ZEPETO ด้วยเห็นไหมคะว่าคนไทยเราเนี่ยฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ เกม ZEPETO เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ใช่แค่การเล่นเฉยๆนะคะ แต่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำไอเทมชุดขายหรืออย่างอื่นนะคะ และการไลฟ์สดค่ะ ก็มีรายได้ได้ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมิวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะ ในอนาคตถ้ามี ZEPETOR มาเพิ่มนะคะหมิวก็จะรวบรวมข้อมูลเนี่ยและมาทำคลิป EP 2 ให้ทุกคนได้มารู้จักกันอีกนะคะ